ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา แนะนำการเขียนวงจร สวิตช์บันไดนะครับแต่ผมจะไม่ได้ให้วงจรไปก่อนนะครับ แต่จะ สอนวิธีการเขียนวงจรจากงานจริงนะครับเราลองดูการทำงานของสวิตช์บันไดก่อนนะครับ เมื่อเราอยู่ชั้นบนนะครับ เราก็ปิดเปิด สวิตช์ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ จากนั้น เราก็จะเดินลงไปชั้นล่างนะครับ มีเด็กขวางบันไดอยู่นะครับ เราก็ลงมาที่ชั้นล่าง แบบนี้นะครับแล้วเราก็ปิด แบบนี้นะครับปิดเปิดแบบนี้นะครับ การทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า วิธีการเขียนวงจรจากงานจริงเป็นอย่างไรครับมาดูวิธีการเขียนวงจร จากของจริงกันเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นพื้นฐานในการที่จะตรวจเช็คตรวจซ่อม หรือจะนำไปใช้ในการเขียน วงจรอุปกรณ์ใหม่ๆต่อไปได้ครับวิธีการสังเกตนะครับสวิตช์บันไดเป็นตัวซ้ายมือสุดนะครับ สังเกตดูเมื่อเทียบกับด้านข้าง จะมีสายการต่อแค่เข้ากับออก2จุดแค่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นจุดจ้ำนะครับให้เราสังเกตแบบนี้ครับส่วนเส้นด้านบนสีน้ำตาลตรงนี้ ก็จะวิ่งเข้าไปในท่อด้านในนะครับ นั่นแสดงว่า2ตัวแรกเนี่ยเป็นสวิตช์ขั้วเดี่ยวธรรมดา แต่สังเกตตัวทางนี้นะครับทางซ้ายมือผมนี้นะครับตามรูป มีไฟเข้า มีไฟเข้าไฟเข้าจริงไหมเราเช็คดูนะครับ จากจุดนี้ ตัวสวิตช์บันได แล้วก็ตัวที่2จะสังเกตว่าจ้ำมาจากจุดเดียวกันนะครับเราก็สามารถเช็คไฟที่จุดนี้ได้เลยนะครับ สวิตช์รุ่นใหม่จะค่อนข้างเช็คไฟลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีน็อตที่จะเช็คแบบรุ่นเก่านะครับ ไฟเข้าที่จุดด้านบนตรงนี้นะครับเราจำไว้นะครับเพื่อจะนำไปเขียนวงจร จากนั้นไฟก็จะไปจ่าย สองขั้วด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นสวิตช์บันไดเดี๋ยวเราไปเขียนสัญลักษณ์แล้วก็เขียนสีตามนี้เลยนะครับสีฟ้าจะอยู่ทางด้าน ซ้ายแล้วก็สีน้ำตาลจะอยู่ทางด้านขวา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ด้านบนกันเลยนะครับ ดูที่ด้านบนกันต่อเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้เดี่ยวๆเลยนะครับด้านบน สายสีน้ำตาล จากจุดสวิตช์นะครับจุดเดียวตรงนี้เลยนะครับ เส้นนี้ ถ้าไปดูในบล็อกก็จะเข้าไปในท่อนะครับวิธีสังเกต ง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสายเนี้ยจะต้องไปต่อเข้าหลอดนี้แน่ๆนะครับ จะต้องไปต่อเข้าหลอด เพราะปกติเวลาออกแบบเราก็ต้องออกแบบจุดต่อให้ใกล้กับอุปกรณ์มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการประหยัดสายแล้วก็2จุดด้านล่างซ้ายกับขวานะครับสังเกตดู สีเดียวกันด้านล่างเมื่อกี้ด้านซ้ายเป็นสีฟ้าแล้วก็ ด้านขวานี่เป็นสีน้ำตาลนะครับต่อตรงกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะนำ การทำงานจาก ของจริงตรงนี้ไปเขียนวงจร กันดูนะครับว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับการทำงานสวิตช์บันได ปิดเปิดได้2จุดนะครับ เรามาดูวิธีการเขียนวงจร จากที่เราไปสำรวจ ของจริงเกี่ยวกับสวิตช์บันไดนะครับลองมาดูนะครับเริ่มต้น จากชั้นล่างจะมีไฟเข้านะครับ ถ้าดูจากชั้นล่างจริงๆแล้วเขาก็จำจากสวิตช์ด้านข้างมาแต่ทีนี้ผมจะเขียนในลักษณะว่าเรานำไฟจากด้านบนมาให้เลยนะครับ ไฟอยู่ตรงนี้เราก็ต้องลาก สายจากด้านบนมานะครับ แล้วก็มาเข้าที่สวิตช์ด้านล่างนะครับอันนี้คือ สายไฟนะครับ1เส้นเรียบร้อยเป็นสาย L นะครับเข้าจุดด้านล่าง จากนั้นจะสังเกตว่าสวิตช์เมื่อกี้ถ้าใครลืมก็ลองดูวิดีโอซ้ำอีกทีนะครับซ้ายจะเป็นสีฟ้า ทางด้านขวาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับทางซ้ายเป็นสีฟ้า ขวาเป็นสีน้ำตาลนะครับเราเอาตามของจริงเลยนะครับลองดูว่า สายจะออกมาลักษณะแบบไหนนะครับ เราลากสีน้ำตาลก่อนนะครับสีน้ำตาลจากด้านบน ลากขนาดขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้ สีน้ำตาลได้มา1เส้นนะครับ ทีนี้ถ้าลากสีฟ้ามาก็อาจจะไขว้กันผมขอ ลากลงข้างล่างนะครับ เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ เส้นที่2ได้มาแล้วนะครับ ชุดล่างเราต่อครบแล้วนะครับ มาดูชุดด้านบนจะเหลือจุดของสวิตช์ตรงนี้นะครับที่ร้อยท่อเข้าไปนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้เราต้องเอาไปเข้าหลอดแน่ๆนะครับตรงนี้ ลากขึ้นไปตรงนี้ ทำเป็น ลักษณะกระโดดข้ามสายนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเข้า หลอดนะครับ จากหลอดนิวตันอยู่ด้านบนแน่นอนนะครับ ก็ลากไปเข้า นิวตัน เป็นอันเรียบร้อยนะครับเราได้หลักการหรือวิธีการในการเขียนวงจร จากการทำงานของจริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเรานำมาเขียน ในลักษณะแนวนอนเพื่อให้การดูง่ายขึ้น ถ้าใครต่อบ่อยแล้วก็ เขียนในลักษณะนี้ ก็ค่อนข้างจะดูง่ายและก็สะดวกนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับการทำงานของวงจรสวิตช์บันไดก็ได้วงจรออกมาเป็นแบบนี้นะครับใครจะนำหลักการไปลองเขียนวงจรอื่นๆก็ได้เลยนะครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเขียนวงจรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องพันงานช่างครับ